สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมปี 2567 นั่นก็คือนับตั้งแต่วันที่ 16 จนถึงวันที่ 31 ตุลาคม และในคลิปวิดีโอนี้นะคะเราจะใช้คำพยากรณ์ตามหลักโหราศาสตร์ไทย และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ ในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมปี 2567 นี้ ดวงชะตาโดยภาพรวมของแต่ละลัคนาราศีจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้าง เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมค่ะดวงชะตาในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมปี 2567 นี้ ถือว่าเป็นช่วงที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังและรอบคอบให้มากเกี่ยวกับด้านการเงินการทอง เนื่องจากดาวพระพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณได้ทำการโคจรวิปริตโคจรถอยหลังนะคะ การใช้เงินของชาวลัคนาราศีกุมจะต้องเป็นไปอย่างรอบคอบ ต้องพิจารณาดูให้ดีค่ะอย่าหลงเชื่อคำพูดของใครง่ายๆ และถ้าคุณมีความจำเป็นจะต้องลงทุนหรือร่วมหุ้นอะไร คุณจะต้องมั่นใจว่าคุณมีความรู้ในสิ่งนั้น มีความเชี่ยวชาญในสิ่งนั้นมากพอ ชาวลัคนาราศีกุมประการต่อมาเรื่องของข้อกฎหมายข้อพิพาทคดีความต่างๆ มันมีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะที่คุณจะถูกเอารัดเอาเปรียบหรือข้อบังคับข้อกฎหมายมันอาจจะไม่เข้าทางคุณ ทำให้คุณต้องเสียเปรียบ หรืออาจจะต้องแพ้ในการขึ้นโรงขึ้นศาลต่างๆ ตรงนี้ถ้าหลีกเลี่ยงในเรื่องของการปะทะการทะเลาะเบาะแว้งได้ก็จะดีที่สุดค่ะ ดาวพระพุธและดาวพระศุกร์โคจรมาเจอกัน สมัยมองว่าส่งผลดีต่อด้านการงานของชาวลัคนาราศีกุมเป็นอย่างมากนะคะ การกระทำงานใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาหรือการใช้วาทศิลป์จะมีผลดีค่ะเจ้านายรักเจ้านายเมตตา มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุน เรามาพิจารณากันที่เรื่องของการงานต่อกันเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการสื่อสารงานพูดงานเจรจางานเขียนพิธีกร หรือแม้แต่การสอนการถ่ายทอดความรู้ ในจังหวะปักหลังของเดือนตุลาคมนี้สมัยมองว่าทิศทางที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจานี้จะมีมุมที่ดีทั้งนั้นค่ะ คุณจะมีชั้นเชิงในการพูด จะมีลีลาที่จะทำให้ผู้ฟังนั้นเข้าใจในบริบทที่คุณต้องการจะพูดได้ดี หรือสามารถโน้มน้าวจิตใจของผู้ฟังได้ดีค่ะ แต่สิ่งที่ชาวลัคนาราศีกุมจะต้องพึงระมัดระวังคือคำพูดเมื่อเราได้พูดหรือเปล่งออกไปแล้วมันจะเป็นนายเรา เพราะฉะนั้นจะพูดอะไรคิดหน้าคิดหลังให้ดีนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมคะในระยะนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างที่จะดื้อรั้นค่ะมีคนเตือนเกี่ยวกับด้านการงานมีคนเตือนเกี่ยวกับการกระทำของคุณคุณอาจจะไม่ค่อยฟังหรือบางทีฟังแล้วไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่ตรงนี้ก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีกุมค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณาค่อยๆไตร่ตรองหากมีใครมาตักเตือนอะไรคุณก็ขอให้คุณน้อมฟังสักนิดหนึ่งนะคะ ให้ระมัดระวังปัญหาเก่าๆจะกลับมาเกิดขึ้นซ้ำให้ระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสื่อโซเชียลมีเดียหรือสื่อออนไลน์หากชาวลัคนาราศีกุมทำงานเกี่ยวข้องกับการ ทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์ทำงานเกี่ยวข้องกับการเข้าสังคมหรือต้องพบปะผู้คนจำนวนมากยิ่งต้องพึงระมัดระวังค่ะความผิดพลาดมันอาจจะเกิดขึ้นได้ง่าย ยิ่งต้องอยู่ในกลุ่มที่ เจอคนมากๆงานที่ต้องอาศัยการติดต่อการเจรจาหรือการเดินทางมันจะเป็นงานที่คนเพ่งเล็งเยอะค่ะถามว่าการพูดการเจรจาดีไหมวาทศิลป์ดีไหมดีค่ะ แต่พอคนเพ่งเล็งเยอะๆหรือคนคาดหวังกับคุณเยอะๆมันอาจจะทำให้คุณประหม่าแล้วเกิดความผิดพลาดได้ ข่าวดีของชาวลัคนาราศีกุมนั่นก็คือไม่ว่าคุณเจอปัญหาทางการงานในด้านใดไม่ว่าปัญหานั้นจะเล็กหรือใหญ่ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ support และสนับสนุน บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะบางคนก็มีชื่อเสียง บางคนชาวลัคนาราศีกุมนะคะจะเป็นที่รักของบริวารและลูกน้อง คุณจะมีอำนาจวาสนาบารมี ตรงนี้นะคะสมัยมองว่ามันมักจะมาจากการกระทำของคุณมักจะมาจากการประพฤติปฏิบัติตัวของคุณค่ะ และมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในช่วงระยะเวลานี้มันเกิดจากการกระทำในช่วงที่ผ่านมาของคุณตั้งนานแล้วสะสมกันมาเรื่อยๆจนทำให้คุณเป็นที่ยอมรับ ก็ไม่ได้หมายความว่าชาวกุมทุกคนจะเป็นที่ยอมรับเสมอไปนะคะสมัยพูดถึงบางคนที่เขาพยายามทำมาตลอดนะคะก็จะได้รับผลดีในช่วงนี้ สิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังคือเรื่องของ connection ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงอาจจะสร้างปัญหาหรือนำพาความเดือดร้อนมาสู่ตัวคุณไม่ว่าปัญหานั้นจะเล็กหรือใหญ่ก็อยากจะให้คุณระมัดระวังและรอบคอบไว้ งานที่คุณจะทำได้ดีนะคะคืองานที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรงานที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามผู้หญิงอาหารเครื่องดื่มเครื่องอุปโภคแบบนี้ค่ะจะเป็นงานที่ชาวลัคนาราศีกุมจับแล้วมีความโฟลว์มีความคล่องตัวอย่างมาก ส่วนในด้านการเงินการทองของชาวลัคนาราศีกุมนะคะในระยะปักหลังของเดือนตุลาคมนี้มีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินไปกับภาระหนี้สิน มีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินไปกับครอบครัว บางทีเป็นหนี้สินที่คุณสร้างเองหรือคนอื่นเป็นคนสร้างแล้วคุณต้องเข้าไปรับผิดชอบให้ยกตัวอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่ มีหนี้แล้วคุณก็ต้องเข้าไปรับผิดชอบหนี้แทนท่าน นะคะหรือบางทีเป็นคนรักคู่รักที่เขาสร้างหนี้ไว้คุณต้องไปช่วยในการจัดการหนี้หรือรับผิดชอบหนี้ตรงนั้น ชาวลัคนาราศีกุมให้ระมัดระวังเรื่องเสียหายที่มาจากบริวารหรือสัตว์เลี้ยง อาจจะเป็นการป่วยไข้ไม่สบายแล้วคุณต้องใช้เงินในการรักษาเขาก็ได้ หรือว่าเขาอาจจะดื้อรั้น ไม่ค่อยเชื่อฟังคุณหรือบางทีนะคะ เขาอาจจะทำอะไรเสื่อมเสียมาแล้วคุณก็เกิดความกังวลใจ หรือบางทีอาจจะเป็นการห่างไกลกับลูกหลานบริวารแล้วคุณกังวลว่าเขาจะใช้ชีวิตอยู่อย่างไรก็ได้ มันมีความห่วง บุตรหลานบริวารหรือสัตว์เลี้ยง มันมีความห่วงคนที่อยู่ภายใต้การปกครอง การดูแลของคุณเกิดขึ้นในช่วงนี้ ประการต่อมาเกี่ยวกับด้านการเงินค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมจะมีโชคมีลาภจากการเดินทาง มีโชคมีลาภจากการเคลื่อนไหว เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าใครเดินทางไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปท่องเที่ยว ไปทำงานไปพบปะลูกค้า หรือเดินทางไปบ้านต่างจังหวัดไปทำธุระปะปัง สมัยมองว่าจะมีโอกาสได้โชคได้ลาภเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเลขทะเบียนรถ เลขที่พักนะคะ หรือตัวเลขอะไรก็ตามที่คุณได้มา โดยที่มันเป็นความพิเศษจากการเดินทางนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมในระยะนี้จะมีคนมาขอหยิบยืมเงินคุณนะ ต้องดูให้ดีนะ ไม่ได้หมายความว่าห้ามให้ยืมนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าคุณจะให้ใครยืมก็ต้องพิจารณาหน้าหลังให้ดี อาจจะมีเกณฑ์ถูกหลอกถูกเบี้ยวถูกโกงไม่จ่ายตามกำหนด มีคนพูดแล้วไม่ทำตามที่พูดประมาณนี้เป็นต้น เรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมให้ระวังข้อเข่ากระดูกคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรม รวมไปถึงการปวดตามกล้ามเนื้อต่างๆ ใครที่ออกกำลังกายเป็นประจำอาจจะเกิดขึ้นได้บ่อย ส่วนใครที่ไม่ได้ออกกำลังกายอาจจะเกิดจากการทำงานหรือการใช้กล้ามเนื้อผิดท่าผิดรูปประมาณนี้ เรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือไม่มีคู่ก็ตาม ถ้าทะเลาะกันใจเย็นๆ ให้อารมณ์เย็นขึ้นก่อนแล้วค่อยคุยกัน ส่วนท่านที่ยังโสดคุยกันไปก่อน ศึกษากันไปก่อน ไม่ต้องรีบตกลงปลงใจ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์จะดีที่สุดนะคะ ช่วงนี้ถ้าทำอะไรรีบร้อนแล้ว ความเสียหายความผิดพลาดมันจะเกิดขึ้นได้ง่าย และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุม ชาวกุมท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ